กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นวันนี้ เจ็ด แปด ตัวเจาะ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สอง แปด สาม หนึ่ง สาม หก สาม แปด หก แปด หก เจ็ด เก้า ศูนย์ และ เก้า หก ชุดสามตัว สอง สาม แปด สาม หก แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง แปด สอง และ สี่ เก้า ศูนย์ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ